นวัตกรรมเปลี่ยนกระดาษให้สามารถกรองฝุ่น PM 2.5 ต้องนี่เลย Papa Paper
Papa Paper นี่เป็นแหล่งผลิตกระดาษสาด้วยมือแห่งสุดท้ายของประเทศไทยด้วยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่รายการ NIA Awesome Box ครับ
ทาง NIA Channel นะคะ ทุกวันศุกร์เวลา 18 นาฬิกานะคะ ก็จะเจอน้องก๊อตนะคะ แล้วก็คุณหญิงไอวี่นะคะ อยู่ในรายการนี้เลยเนาะ
วันนี้กลายเป็นคุณหญิงเลย
ใช่ ฉันอยากเป็นคุณหญิง
โอเคครับ วันนี้เราเปิดมาด้วยกระดาษ
อุ้ยทำไมมันน่ารักแบบนี้ล่ะ
เป็นกระดาษสานะครับทุกคน
อุ้ยจริงเหรอ อันนี้คือเขาแปะพิมพ์ลายที่เป็นดอกไม้ดอกจริงเลยนะคะเนี่ย
ใช่ครับ แต่ว่าเปิดมาแล้วก็สงสัยใช่ไหมครับว่าวันนี้จะมาทำอะไรกัน
ใช่ เนาะ
แน่นอนครับ เราเริ่มต้นด้วยเกม น่าจะต้องเกี่ยวกับกระดาษสาแหละ
ถูกต้อง
เดี๋ยวไปฟังกติกากันหน่อยครับ
Mission มิตรใจมากันอีกแล้วจ้า วันนี้เราจะให้อินฟลูเอนเซอร์ของเราแข่งขันเนรมิตกล่องของขวัญจากกระดาษสา ดูซิใครจะรอด ใครจะบ้ง ใครจะบูดไปดูกันเลย
เย้ เรารู้แล้วนะครับว่าต้องมาห่อของขวัญแข่งกันถามไอวี่ก่อนดีกว่าว่า ประสบการณ์ในการห่อของขวัญเป็นยังไงบ้าง ถ้าเต็ม10
ศูนย์
ไม่เคยเลยเหรอ เพราะว่าไม่เคยให้ของขวัญใครแล้วก็ไม่มีใครให้ของขวัญ
ใช่ คือให้
ให้ยังไงบ้าง
ทุกวันนี้เพราะมีครู
อะไร <laughs> ประสบการณ์การห่อของขวัญเวลาเราให้ของขวัญ
<laughs> คือเอาจริงนะ ถ้าเต็ม10เลยฉันให้ตัวเองนะศูนย์จริงๆเพราะว่าตัวเองไม่เคยห่อเลยด้วยตัวเองเวลาไปซื้ออะไรอย่างเงี้ยเราเหมือนแบบว่าฉันให้พนักงานด้วยอะไรเงี้ยห่อ
ไม่เคย ครับ ทุกวันนี้มันมีบริการแบบนั้น
แล้วก็ที่บ้าน ใช่แล้วก็ที่มันคือที่บ้านฉันเนี่ยฉันก็แบบไหว้วานให้พี่สาวฉันทำมาฉันทำไม่เป็นจริงๆแล้วเธออ่ะ
แต่ว่าวันนี้ต้องมาแข่งกัน โอ้เยอะมากไม่ว่า
เธอทำเองเหรอ
ใช่ครับเพราะว่าตอนอยู่ซานฟรานซิสโกมันจะมีช่วง
เป็นอะไรเดี๋ยวฮะไปทำอะไรที่นู่น <laughs> หรือไปทำไปนวดเหรอหรือว่าไปเปิดร้าน
ไกลไปเหรอ ตอน เอาใหม่เปลี่ยน
พนักงานเสิร์ฟ
ใหม่คือตอนที่อยู่ที่โซลครับมันจะมี
เอ้ยโซ
โซทอน ยโสธร
โสยาโสธร
โทษทีใช่
อ๋อเดี๋ยวด้วย
จะมีแบบช่วงคริสต์มาสแบบนี้
เอ้ยมีคริสต์มาสด้วย
ใช่ครับเพราะว่าเรียนนานาชาติ จะ
ชาติไหนเนี่ย
เป็นชาติพันธุ์ครับ บูลลี่
ชาติพันธุ์สันฐานดูดีมีพระสกุล
ใช่ครับก็เลยมีความมั่นใจว่ายังไงมาแข่งกับไอวี่วันนี้ต้องชนะแน่ๆโอเคงั้นตัดสินเลยไม่เล่นละ
มั่นใจว่า เธอชนะเหอะเอาจริง ไม่ ร้องแข่งกันหน่อยเนาะ
อ๋อเล่นหน่อยโอเค
ครั้งแรกอาจจะเป็นครั้งแรกที่ฉันอาจจะทำออกมาแล้วมันดูดีมีสไตล์และเก๋ไก๋
ถ้าพร้อมแล้วก็เริ่มกันเลยครับ
โอเค ได้เลยค่ะ
แล้วกล่อง
ภาษาโซอ่ะพูดลองพูดดิภาษาโซอ่ะ
ถ้าประสบการณ์ตอนอยู่บ้านครับอันนี้
อะ
เสียงใครเปิดเทป
โซ่ได <laughs> นี่โซ่ได
โซเดะเป็นเมืองเป็นเมือง
เป็นเมือง
ใช่ แต่ว่าตอนอยู่บ้าน
เออว่า
มันจะมีคนห่อไห
ฮอไฮฮอไฮ
<laughs> แมนมันจะมีคนห่อไหคือแบบ
ฮอไฮ ฮอไฮ
ปกติเขาไม่ได้ห่อเองเขาจะมีบริการแม่นบ่
อืม อืม
แต่ว่าเขาก็เคยห่ออยู่เพราะว่าแม่เขาเคยสอนเขาบ่ได้แบบเขาต้องหูจักเห็นไหมบ่แม่นแบบอยู่ซื่อๆขี้ข้านสิเนาะ
อืม อืม อืม
เสร็จแล
เกลียดมากแล้วเสียง
้วเย้ต้องมีโบไหม
มีโบ
ไม่มีโบ ซึ่งวันนี้ระหว่างรอไอวี่นะครับเราก็จะมาแนะนำคณะกรรมการกันก่อนนะครับที่จะมาร่วมตัดสิน
เออมีคณะกรรมการด้วยเหรอ
ใช่เพราะว่าเขาเป็นผู้ทรงคุณวุฒิที่มาจากกระทรวงการ
อะไรจ๊ะ
ศึกษาธิการมูลนิธิกระทรวง
อืม แรงเงา
ขอต้อนรับคณะกรรมการของเราครับเย
นี่ มาแล้วนะจ๊ะ
้
ที่จริงอ่ะก็ที่จริงให้เสมอได้ไหมเพราะว่ามันก็น่ารักเท่ากัน
ไม่ได้ต้องมีคนแพ้เรื่องนี้ต้องมีคนแพ้สักคนต้องมีหนึ่งคนที่ต้องเสียใจ
อืม พูดเป็นเพลงเลยงง
ถ้าชอบให้ก๊อต
หุย
เอออุ้ยอะไร
ว่าเหรอ
ก๊อตเก็บรายละเอียดดีกว่าใช่คือความคิดสร้างสรรค์ความน่ารักความเฉิดฉายทุกคนได้เท่ากันหมดแต่สิ่งหนึ่งคือก๊อตเก็บรายละเอียดในเรื่องของการเก็บสติ๊กเกอร์เก็บเทปใสแล้วก็
แน่นอน
อืม
อะไรอย่างเงี้ยเอาโบมาผูกเพื่อบังอะไรอย่างเงี้ยน่ารักกว่าเวลามอบให้ผู้ใหญ่หรือมอบให้ใครก็จะดูน่ารักเอ
อืม อ่าโอเค
โอเคครับ
อ
รู้เรื่อง
สรุปก็คือก็ชนะนะครับ ไอวี่คือที่เราห่อของขวัญมาเราจะเห็นว่ามันมีกระดาษเศษแบบนี้แล้วก็อันนี้คือพอแกะแล้วมันก็ไร้ประโยชน์ใช่ไหมแต่ว่ากระดาษสาไปไกลมากกว่านั้นครับคือกระดาษสาไม่ทำแค่ได้แค่ห่อของขวัญเท่านั้นแต่วันนี้เดี๋ยวมาดูกันว่ากระดาษสาจะสามารถทำอะไรได้อีกบ้างครับซึ่ง
อ่า
ความลับตรงนั้นอยู่ในกล่อง Awesome Box ของเราแล้วคร
อืมัมาเดี๋ยวฉันจะเป็นคนเปิดเองแล้วเธอเป็นคนวาว
บ สคริปต์มาก นี่เป็นกระดาษสา
ว้าว และนี่คือกระดาษสาป้าป้าเปเปอร์ค่ะ
ป้าเปเปอร์ครับ
ตัวนี้นะคะเป็นนวัตกรรมเป็นกระดาษสาเนี่ยมากรองฝุ่น PM 2.5 ได้ด้วย
ใช่ครับกระดาษที่ทำจากธรรมชาติจริงๆเพราะว่าเกิดจากต้นปอสานะครับเขาเป็นหมู่บ้านที่จังหวัดเชียงใหม่
อืม อ่า
ที่ทำแบบกระดาษสามาตั้งแต่แบบบรรพบุรุษเลยทำด้วยมือด้วยนะซึ่งผลิตภัณฑ์เขามีแบบหลากหลายอย่างมากไม่ว่าจะเป็นนี่เลยถุงกระดาษก็สามารถที่จะแบบใส่ของได้นะครับ
ถุงกระดาษใช่ อุ้ยเอาจริงเธอ detail มันหนาเหมือนกันนะเนี่ย
หนาหนามากถ้าแบบซูมมาใกล้ๆนะครับจะเห็นว่า texture ต่างๆอันนี้มันคือข้าวโพดนะไอวี่
ใช่เหรอ
ใช่คือปกติครับภาคเหนือเวลาที่เขาแบบเก็บฝักไปแล้วอะเขาจะเผาใช่ไหม
เออเออเออ เออ
มันจะเกิด PM 2.5 ครับแต่ว่าเขาแบบเก็บตรงนั้นอะมาเปลี่ยนเป็นตรงนี้
คืออันนี้คือขนข้าวโพดเหรอ
ใช่ครับ
อืม
ซึ่งไม่ได้มีแค่นี้นะครับคือผลิตภัณฑ์เขาแบบต่อยอดหลายอย่างมากจากจากอดีตเนี่ยเป็นกระดาษสาธรรมดาที่ใช้ห่อของขวัญใช่ไหมครับแต่ทุกวันนี้มันกลายเป็นกระเป๋าแบบนี้ได้มันกลายเป็นอะไรได้อีก
อืม ใช ใช่ สมุดนะคะที่สามารถจดได้ด้วยนะคะนี่เลยอันนี้เขาบอกว่าการเดินทางที่ไม่มีที่สิ้นสุดของกระดาษทำด้วยมือ
และล่าสุดนะครับเขาเกิดนวัตกรรมที่เรียกว่ากระดาษที่สามารถกรองฝุ่นได้เป็นกระดาษกรองฝุ่นต้านไวรัสจากเส้นใย ต้นสาครับ
ต้นสานั่นเองค่ะ
เย้
ค่ะ
มาแล้วครับนั่นก็คือเราจะมาสาธิตให้ดูนะครับว่าเจ้าคุณสมบัติหรือว่าเจ้ากระดาษ
มาแล้วค่ะ ของกระดาษสาตัวนี้นะคะ
กรองฝุ่นตัวนี้มันสามารถที่จะกรองฝุ่นได้ขนาดไหน
ใช่ ถูกต้อง
วิธีการใช้มันก็ง่ายมากแกะออกก่อนแล้วก็นี่ก็เป็นหน้าตาของเจ้ากระดาษสานะครับนี่เป็นกระดาษสานะครับที่มีคุณสมบัติสามารถที่จะกรองฝุ่น
นี่
PM 2.5 ได้วิธีการใส่นะครับคือมันจะใส่เป็นฟิลเตอร์นะครับวืบนี่สวมง่ายมากไอวี่ซึ่งแผ่นกรองฝุ่นนี้นะครับได้ผ่านการทดสอบคุณสมบัติของผลิตภัณฑ์ต่างๆโดยส่งทดสอบที่สถาบันพัฒนาอุตสาหกรรมสิ่งทอประเทศไทยจำกัดครับแล้วก็ที่ห้องปฏิบัติการศูนย์ความเป็นเลิศนวัตกรรมทางการเกษตรมหาวิทยาลัยแม่โจ้ครับคือเขาได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานต่างๆเยอะมากกว่าจะกลายมาเป็นกระดาษสาที่สามารถกรองฝุ่นได้แบบนี้นะครับผมในแบรนด์ของ
ระวังค่ะ
Papa Paper นะครับนอกจากกระดาษที่สามารถกรองฝุ่นได้แบบนี้แล้วไอวี่อันนี้อึ้งเลยเราจะเห็นว่ากระดาษเนี่ยจุดไฟติดไหมแต่ว่า
ค่ะ จ๋า ติด
Papa Paper ครับคือเขาพัฒนาเป็นนวัตกรรมที่สามารถที่จะทำให้กระดาษแบบนี้
อืม
ไม่สามารถที่จะลุกลามไฟได้ก็คือจุดไฟไม่ติดซึ่งนวัตกรรมแบบนี้นะครับเขาก็จะเอาไปทำพวกวอลเปเปอร์ก็
อ๋อวอลเปเปอร์
ใช่ครับแล้วก็นอกจากตัวที่แบบกันไฟนะครับมันยังมีกันน้ำอีกด้วย
อ่า กันน้ำด้วยเหรอ
ใช่ครับคือตัวกันน้ำเขาจะชอบไปทำอะไรแบบนี้
อ่ะอย่างนี้แสดงว่ากระดาษสาที่ตักปลาในงานวัดอย่างเงี้ยฉันสามารถใช้กระดาษนี้ไปตักแล้วคือมันไม่เปียก
ถ้าร้านเขายอมซึ่งมันดีกับประเทศหรือว่าดีกับชาวบ้านยังไงบ้างไอวี
คือการที่มีแผ่นกรองฝุ่น PM 2.5 เนี้ยมันทำให้อากาศมันจะเปลี่ยนแปลงอากาศให้เป็นอากาศที่บริสุทธิ์มากยิ่งขึ้น
ที่สำคัญอันนี้สำคัญมากๆก็คือมันสามารถที่จะประหยัดค่าใช้จ่ายของคนที่มีเครื่องกรองฝุ่นได้ด้วยครับคือปกติเนี่ยทุกบ้านแน่นอนครับว่าจะต้องแบบถอดเอาแบบข้างในอ่ะ
แล้วที่สำคัญ เออ
เอาที่กรองฝุ่นอ่ะ
ต้องล้างตลอด
ต้อง เอาไปเปลี่ยนแต่ว่าถ้ามีกระดาษตัวนี้นะครับมันจะช่วยแบบถนอมเครื่องแล้วก็จะช่วยทำให้ฝุ่นเนี่ยไม่ได้เข้าไปจับเยอะทำให้เราจะประหยัดค่าใช้จ่ายเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วมันก็อยู่ได้ประมาณ
ถูกต้อง อายุการใช้งานของเขาอยู่ 2 เดือนเลยเหรอ
2 เดือน ในการใช้งานใช่ครับ เดี๋ยวเราจะมี insert ภาพ before after ด้วยเนาะที่จะเห็นว่าการเปลี่ยนแปลงว่าพอมันดูดฝุ่น PM 2.5 เข้าไปเนี่ยมันดำขนาดไหนนี่ดำแบบนี้เลยนะครับและที่สำคัญนะครับโปรเจกต์นี้ก็ยังจ้างงานคนในชุมชนด้วย
นะคะเพื่อว่าจะส่งเสริมรายได้ให้กับคนในชุมชนด้วยเพื่อเขาจะได้มีแบบว่าหน้าที่การงานในการทำงานตรงนั้นได้ดีรางวัลที่เขาได้รับนะคะนั่นคือทุนจากสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติหรือ NIA คือคูปองนวัตกรรมสำหรับ SME นะคะกระดาษกรองฝุ่นต้านไวรัสจากเส้นใยปอสาใครนะคะที่สนใจอยากจะสั่งซื้อนะคะก็เดี๋ยวเราจะขึ้นสถานที่จัดจำหน่ายให้จากตรงนี้เลยนะคะไปสั่งซื้อกันเยอะเลยนะคะ
ครับผมเพราะว่าเดี๋ยวปลายปีแล้วก็ต้นปีนี้เดี๋ยวฝุ่น PM 2.5 กลับมาแล้ว
กลับมาอีกแล้วนะคะ
เตรียมพร้อมกันไว้ดีกว่าและก่อนจากกันไปวันนี้นะครับเราก็มีรางวัลมาแจกเหมือนเดิมครับ
มีรางวัลอีกแล้ว
ซึ่งรางวัลคือเราให้ดูรางวัลก่อนดีกว่าก่อนไปฟังคำถามก็คือนี่ครับเป็นสมุดบันทึกนะครับจาก
นี่ ใช่
Papa Paper ซึ่งคำถามง่ายๆครับคือ บอกข้อดีของแบรนด์ Papa Paper ว่ามีดียังไงบ้าง เม้นต์กันมาหน่อย ซึ่งทั้งหมดก็จะมีทั้งหมด 3 รางวัลนะครับ ในการที่ใครเป็นผู้โชคดีตอบคำถาม
ก็จะได้รับไปเลย
ได้แบบถูกใจแล้วก็ดีจริง
ใช
ก็เดี๋ยวรับไปเลยกับสมุดโน้ตของ
่
Papa Paper นะครับ
ใช่แล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะพวกเราสองคนก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะและพบกับพวกเราได้ใหม่ในรายการ NIA Awesome Box นะคะทาง
NIA Awesome Box ครับ
NIA Channel นะคะทุกวันศุกร์เวลา 18 นาฬิกาแบบนี้นะคะก็อย่าลืมนะคะครั้งหน้าจะมีอะไรให้ติดตามเนี่ยก็เข้ามาดูกันเยอะๆนะคะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ